เอ้า พี่แก้ม นี่พี่ทำความสะอาดบ้านอีกแล้วเหรอ
ใช่จ้ะวันนี้พี่หยุดงานอ่ะก็เลยทำความสะอาดบ้านบ้านพี่เนี่ยรกมากเลยหลง
โอ้ พี่ก็ขยันเกินแล้วพี่ทามไม่ช่วยพี่เหรอ
พี่ทามาเหรอ ชีวิตนี้เนี่ยคงทำเป็นอยู่อย่างเดียวแหละ
ทำอะไรอ่ะพี่
ทำบ้านรกนะสิ งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะมีอะไรต้องทำเยอะเลยอ่ะ
ครับ เฮ้ย นี่มันทองนี่หว่า สงสัยต้องเป็นของพี่แก้มกับพี่ทามแน่เลย เอามาทิ้งทำไมเนี่ย โคตรโง่เลยว่ะ เอาไปขายดีกว่าแล้วเอาเงิน ไปซื้อมือถือเครื่องใหม่
แก้ม คุณเห็นกล่องขนมที่ผมมาวางไว้ตรงนี้ปะ
อ๋อเห็นสิคะทำไมแก้มจะไม่เห็นล่ะพี่ทามเนี่ยกินอะไรเคยเก็บทิ้งบ้างไหมอ่ะ พี่ทามเอาอีกแล้วกินแล้วก็ไม่เคยเก็บเลยอ่ะ แก้มเนี่ยก็เลยเอาทิ้งลงถังขยะเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่แก้ม คุณทำอะไรลงไปอะคุณรู้ตัวไหมเนี่ย
อะไรของพี่เนี่ยแล้วทำไมต้องเสียงดังใส่แก้มด้วย
ก็ผมซื้อทองมา3 เส้นน่ะ กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์วันครบรอบแต่งงานเราอะ หาปะวะ
อะไรนะ ทองเหรอ พี่ทามแล้วทำไงดีอ่ะฉันเอาทิ้งไปแล้วอ่ะ พี่ทามที่ถังขยะถังขยะ
เออจริงด้วยรีบไปหากันดีกว่าป่ะ
พี่ทามแก้วเอาทิ้งตรงนี้แหละ ไหน
พี่ว่าคงไม่เจอแล้วแหละ
พี่ทามคือแก้มขอโทษจริงๆนะ แต่แก้มจำได้ว่าแก้มทิ้งไว้ตรงนี้อ่ะ โอ้จริงด้วยอ่ะพี่ทามตอนที่แก้มเอาขยะมาทิ้งเนี่ยหลงเดินมาพอดีเลยอ่ะ เราแก้มว่าเราไปถามหลงกันเถอะ
อ่ะ เออ พี่ทามพี่แก้ม พี่มานี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือว่าหลงคือหลงจำตอนเช้าที่เราไปทิ้งขยะพร้อมกันได้ไหมคือพี่อ่ะ พี่เผลอทิ้งกล่องขนมที่มันใส่ทองไว้ด้วยอ่ะพี่ก็เลยอยากจะมาถามหลงว่าหลงเห็นทองหล่นอยู่ตรงนั้นบ้างหรือเปล่า
โอ้ยพี่แก้ม ผมจะไปเห็นได้ไงทองอะไรกัน แล้วตอนเช้านะ ผมก็เห็นแต่ขยะนี่ถ้าผมเห็นนะ ผมเอาไปคืนละ ผมไม่เอาหรอกของคนอื่นอะ
อ๋อ จ้าจ้างั้นไม่เป็นไรจ้ะ
กลับบ้านกันดีกว่าคุณ
งั้นพี่กลับก่อนแล้วกันนะ
ครับ
พี่ทาม นั่นมันไทเกอร์ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมถึงเดินกุมท้องแบบนั้นอ่ะ
นั่นดิ ไปดูป่ะ
ไทเกอร์ไทเกอร์เป็นอะไรอ่ะ
ผมเจ็บท้องครับ
ฮะโอ๊ยไทเกอร์ไทเกอร์
เดี๋ยวยุ่งเอง
ค่อยๆ
ไทเกอร์ เป็นไงบ้างลูก
ไทเกอร์ยังเจ็บตรงไหนอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่เจ็บแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวนะโทรหาพ่อให้นะ
ครับ
พี่ทามหลงไม่ยอมรับสายแก้มเลยอ่ะ พี่ทามคะงั้นขอยืมโทรศัพท์หน่อย ฮัลโหลหลงนี่พี่แก้มเองนะ
อ้าวพี่แก้มเหรอ
ใช่พี่โทรหาแกเนี่ยตั้งหลายสายทำไมแกไม่ยอมรับสายพี่เลยอ่ะทีพี่เอาเบอร์แปลกโทรหาเนี่ยทีเดียวรับเลยนะ แต่ก็ช่างมันเถอะฟังพี่ให้ดีนะตอนนี้ไทเกอร์นอนอยู่ที่โรงพยาบาลรีบมาหาเลย
อะไรนะครับ ครับ ผมจะรีบไปครับ ไทเกอร์ ไทเกอร์ ลูกเป็นไงบ้าง
ผมไม่เป็นไรแล้วครับพ่อ พ่อต้องขอบคุณน้าทามกับน้าแก้มที่ช่วยผมไว้ ไม่งั้นผมต้องแย่แน่ๆเลย
ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะครับ ที่ช่วยชีวิตลูกของผมไว้
ไม่เป็นไร เสือแก้มเอายาให้หลง
นี่จ้ะ หมอบอกว่าให้ไทเกอร์เนี่ยกินยาให้ตรงเวลาด้วยนะ
ขอบคุณครับ
หลงต้องดูแลลูกให้ดีกว่านี้นะเรื่องอาหารการกินเนี่ยยิ่งต้องระวังใส่ใจความสะอาดด้วยเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ อาหลง เอาไว้ซื้อของดีๆให้ไทเกอร์กิน
พี่แก้ม ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกพี่
เรื่องอะไรเหรอ
พี่ก้าม คือผมต้องขอโทษพี่ด้วยนะครับ ที่โกหกว่ามองไม่เห็นนะ ขอโทษอีกครั้งนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกหลง พวกพี่ดิต้องขอบคุณหลงอะ ถ้าหลงไม่เก็บไว้อะป่านนี้มันหายไปละ
ไม่จ้ะ ถ้าจะมีคนผิดเนี่ยก็คงเป็นพวกพี่เองแหละ ที่สะเพร่า แล้วก็ซุ่มซ่ามแต่เอาทองไปทิ้งซะงั้นน่ะ
ครับ